นิ่งอย่างนี้มานานแล้วนะ
อย่างนี้แหละ
หน้าเขาตายมาก
เขาไม่หือไม่อือ
เขาหน้าตายตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว
ปากเสีย
คุยกันแต่เราที่จะไปพูดอย่างนั้น เฮ้ยแน่นนะเนี่ย นิ่งจริงๆนะลำเหมือนคนกินยานอนหลับมาด้วย
นี่เขาจะแทงสนุกใช่ไหม
ไม่ใช่ ศิลศาสตร์นะครับหลากหลายขนาน แยกแยะกันไปนะครับ เป็นพระเอกดีนิสัยดีมีคุณภาพอีกหนึ่งท่านนะครับสำหรับพระเอกนพรัตน์ไม้หอม เป็นคนที่น่าคบ ใครจะคบก็คบกูไม่คบคนเนี่ย
อ้าวที่ไหนนี่ทำไมแกไม่ครบ
คนเนรคุณคนเนี้ย
เฮ้ยอย่าไปพูดอย่างนั้นสิเนรคุณยังไงอะ
จริงๆ เขาลืมตาเนรคุณ ไม่หาก็สาดเข้าไป จะต้องโดนต้องมุกอะ ปลาตะเพียนอยู่แล้วเรา ขอบคุณไปทางพ่อค้าแม่ค้าทุกร้านนะครับที่มาร่วมใจสร้างสีสันในงาน ข้าวผัดกะเพราอร่อยมากครับผมไปกินแล้วต้องกินอีก
แสดงว่าอร่อยมาก
ครับ หัวตีนไว้เลยวะ